เรื่องบอกข่าวเล่าเรื่อง
ทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับร่วมกับอีกหลายหน่วยงานครับจัดกิจกรรมสวดมนต์ถวายบูรพกษัตริย์ รายละเอียดของกิจกรรมนี้จะเป็นอย่างไร เราจะไปพูดคุยกับทางด้านของพระมหาธนศักดิ์จิตตกวีนะครับพระเลขาวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร และอีกหนึ่งท่านครับท่านอาจารย์ร้อยแก้วสายยิ้มตำแหน่งท่านคือคนดีศรีสองแควนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็สวัสดีครับ
นมัสการพระคุณเจ้าสวัสดีอาจารย์ค่ะ
ต้องนมัสการถามพระคุณเจ้านะครับถึงเรื่องของที่มาที่ไปของการจัดกิจกรรมสวดมนต์ถวายบูรพกษัตริย์ครับ
ขอเจริญพร การสวดมนต์ถวายบูรพกษัตริย์ ของไทยหรือว่าโดยเฉพาะองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็เป็น แนวคิด ของ ประชาชนส่วนหนึ่งของพิษณุโลก แล้วก็มาปรึกษาว่าน่าจะทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ เป็นการสมัครสมานสามัคคีแล้วก็ถวายแด่องค์สมเด็จพระนเรศวร ซึ่งพระองค์นั้นทรงยิ่งใหญ่ สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพวกเราก็ยังนึกถึงพระองค์อยู่ แต่นี้การ ประกอบพิธีสวดมนต์หรือว่าเจริญพุทธมนต์เนี่ย ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะรำลึกถึงพระคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและก็บูรพกษัตริย์ที่มาครองเมืองพิษณุโลก โดยจัดกันที่พระราชวังจันทร์ ซึ่งเป็นพระราชวังโบราณประจำเมืองพิษณุโลกมาตั้งแต่ครั้งสมัยสุโขทัย และโดยเฉพาะสมเด็จพระนเรศวรพระองค์ก็มาประทับอยู่พระราชสมภพด้วยประทับ อยู่ในขณะเป็นพระมหาอุปราชด้วย แล้วก็มีพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ มาประทับอยู่ที่พระราชวังจันทร์
ครับ
แล้วก็เลยจัดกิจกรรม เพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงพระองค์แล้วก็ ในการสร้างความสามัคคีกันกับทั้งพระทั้งฆราวาสหน่วยงานต่างๆ ซึ่งก็มีทาง แม่ทัพภาคที่3กองทัพภาคที่3ก็มาร่วมในกิจกรรมนี้ทุกครั้ง โดยจะจัดกันสวดในวันศุกร์ เริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่12ธันวาคมที่ผ่านมา แล้วก็ครั้งในวันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ก็จะเป็นครั้งที่3ในการสวดมนต์
ศุกร์ที่ 26 ธันวาคมนี้
ก็คือจะมีการจัดกิจกรรมนี้ทุกๆวันศุกร์นั่นเองใช่ไหมฮะ
ก็จะจัดไปตลอดทุกวันศุกร์ เวลาประมาณ1 ทุ่มนะ1 ทุ่มก็จะเริ่มพิธีสวดมนต์ก็ทาง ทางคณะกรรมการเนี่ยก็จะจัดบทสวดไปให้ ก็ใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะให้โยมที่ สามารถไปสวดได้อยู่ใกล้ๆแล้วก็บทสวดก็เป็นบทที่ง่ายๆเช่นบทอิติปิโส แล้วก็พาหุงอะไรอย่างนี้ที่เรา
ที่เราจำกันขึ้นใจกันอยู่แล้ว
ก็สวดกันประจำ ใช้เวลาในส่วนนี้พักใจกันสักนิดนึงแล้วก็ไปนึกถึงพระคุณของบูรพมหากษัตริย์ที่พระองค์ได้ทรงทำอะไรไว้ให้กับพวกเรา
ค่ะ
ที่เรามีผืนดินอยู่อาศัย
อืม
ที่เรามีคำว่าชาติไทยก็เพราะพระองค์ท่าน ทีนี้พวกเราคงจะไม่มีโอกาสไปทำอะไรที่มันมากกว่านี้ได้
ค่ะ
นอกจากการไปสวดมนต์ถวายแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน สร้างความดีเหมือนกับที่พระองค์ทรงสร้างมาให้กับพวกเรา
ค่ะนะคะและฝั่งของด้านฆราวาสนะคะอาจารย์
อาจารย์ร้อยแก้วนะครับ
รอยแก้วสายยิ้มนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการนี้ในด้านใดบ้างคะอาจารย์
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในส่วนฆราวาสนั้นก็ร่วมกับคณะสงฆ์โดยมี ท่านพระมหาธนศักดิ์จินตกวีเนี่ยเป็นผู้นำภายใต้การบัญชาของท่านหลวงพ่อใหญ่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ส่วนหนึ่งที่เรามาเนี่ย คนที่มาส่วนใหญ่เนี่ยเรามีความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนเรศวรอยู่แล้วนะครับ เพราะเราเชื่อว่าพระองค์นี่เป็นพระมหาราชที่ครองอยู่ในใจของคนไทยทุกๆคน
ค่ะ
พอพูดถึงคนไทยเราก็จะรำลึกถึงสมเด็จพระนเรศวร
ทั้งประเทศ
ครับ
รำลึกถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วก็ที่พระราชวังจันทร์เนี่ยเราถือว่าเป็นมงคลสถาน เป็นสถานลานธรรม เป็นที่อยู่ของพระมหากษัตริย์ ในหลายพระองค์ ตั้งแต่เริ่ม ในประวัติศาสตร์ปรากฏชัดเจนก็คือตั้งแต่พญาลิไทยทรงมาประทับถึง7 ปี มาสร้างสมเด็จพุทธชินราช จากนั้นเรื่อยมาพระราชวังนี้ยังเคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ถึง 25 ปี คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็ถือว่าเป็นพระราชวังหลวง
ค่ะ
แล้วก็ในยุคสมเด็จพระนเรศวรก็ทรงพระราชสมภพที่นี่ ประทับอยู่ถึง 9 ปี จึงไปอยู่พม่าอีก 6 ปี แล้วก็กลับมา เสวยราชในฐานะเป็น เมืองลูกหลวงถึง 19 ปี ก็ถือว่าเป็นความสมบูรณ์แบบ จากนั้นพระราชวังจันทร์แห่งนี้ก็มีบทบาททางด้านการเมืองการปกครองของแผ่นดินไทยเรามาโดยตลอด จึงเห็นว่าที่นี้นี่แหละคือมงคลสถานที่เราควรจะมีโอกาสเข้าไปน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เพื่อเป็นพระราชพีต่อพระองค์ท่านให้ประจักษ์ เราจึงจัดการสวดมนต์นี้ถวายขึ้น และอีกอย่างหนึ่งในการสวดมนต์ครั้งนี้ไม่ใช่สวดมนต์อย่างเดียว เรามีการเจริญจิตภาวนาโดยหลวงพ่อพระมหาธนศักดิ์เนี่ยนำให้เรานั่งสมาธิ น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณต่อพระองค์ที่มีต่อประเทศชาติบ้านเมืองเราร้อยใจเราให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อ สร้างความรักความสามัคคีเกิดขึ้น ในการจัดครั้งแรกเมื่อวันที่ 12เนี่ยมีประชาชนไปร่วมด้วยประมาณสัก 400 คนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็ประมาณ 400-500 คน แล้วผมเชื่อว่าที่นี่เนี่ยในอนาคตต่อไป อันใกล้เนี่ยประชาชนคงจะมาร่วมกันจำนวนมาก เพราะคนไทย 60 ล้านคนเนี่ยต้องรักพระนเรศวรแน่นอนอยู่แล้ว แล้วที่หวังใจมากก็คือพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย 800,000 คน ถ้าหากเราเวียนมาเพื่อถวายความจงรักภักดีสัปดาห์หนึ่ง สัก 10,000 คนเนี่ยก็ไม่น่าจะหนักหนาสาหัสอะไรนะครับ
ค่ะ
กับเวลาที่ พระมหาราชพระองค์นี้เนี่ยทรงกอบบ้านกู้เมืองตลอดระยะเวลาพระชนษาถึง 50 ปีเนี่ยไม่เคยมีความสุข ในพระวรกายของพระองค์เลย มีแต่ลมหายใจแห่งความรักชาติรักแผ่นดิน แต่เราจะมาร้อยใจสัปดาห์ละเพียง 10,000 คนเนี่ยต่อสัปดาห์เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสรรพมิ่งมงคลต่อบ้านเมืองโดยเฉพาะเมืองพิษณุโลกนะครับ เวลาเราเกณฑ์กันไปทำอะไรอะไรต่างๆซึ่งก็ไม่ใช่สัญลักษณ์แห่งความสามัคคีเนี่ยเราก็ไปกันเยอะแยะเลย
ค่ะ
แต่ถ้าเรามาทำสิ่งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหนึ่ง ร้อยใจเป็นหนึ่งเพื่อความสามัคคีเพื่อความสงบร่มเย็นต่อชาติบ้านเมืองเพื่อสร้างฐานจิตใจของเราให้ตั้งมั่นอยู่ในศาสนธรรม แล้วที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ยสร้างความเป็นมงคลให้กับชีวิตของเราอย่างมากทีเดียวเพราะมงคลนั่นแปลว่าความเจริญครับ ความเจริญทั้งหลายทั้งปวงนั้นต้องเริ่มจากความเจริญในด้านจิตใจของเราก่อน
ค่ะ
ถ้าเราสร้างฐานจิตใจให้เกิดความเจริญแล้วเนี่ยผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าความเจริญเหล่านี้จะแผ่ไพศาลไปที่เมืองพิษณุโลกของเราไปที่ประเทศชาติของเราไปที่ศาสนิกชนเมืองไทยของเราให้มั่นคงแข็งแกร่งอย่างที่สมเด็จพระนเรศวรทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยมาแล้วนะครับ
ครับ
เราก็ต้องกอบกู้เอกราชในใจของเราให้เป็นอิสระให้ได้ ให้เป็นอิสระของธาตุต่างๆที่มาย่ำยีหัวใจของเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ชาติเมืองคนไทยเราเนี่ยเราขาดภูมิคุ้มกันคือคุณธรรม ที่เราต้องยอมรับโดยทั่วไปนะครับ เพราะเราถูกสิ่งอื่นๆไหลบ่ามาท่วมทับจิตใจเราจนลืมหลักของความเป็นไทยลืมหลักของความจงรักภักดีไป ตรงนี้นี่แหละครับท่านพระมหาธนศักดิ์พลตรีนพพรท่านแม่ทัพภาคที่3เราจึงคิด เป็นหนึ่งเดียวกันว่า ถึงเวลาแล้วครับที่พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย ที่เราจะมาแสดงเจตจำนงอย่างเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ
และเราจะพร้อมใจกันทุกวันศุกร์
ถือว่าได้รับความนิยม
เวลา 1 ทุ่มตรง
ค่ะ
ที่หน้าพระราชวังจันทร์และหน้าพระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้ประเสริฐของเราครับ
ครับ ครับถือว่าได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีนะครับครั้งแรกนี่ก็ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ถึง400คนต้องกลับมาถามพระคุณเจ้าบ้างครับว่าการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาถวายแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็บุรพกษัตริย์ทุกพระองค์แล้วเนี่ยผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยจะได้อะไรกับตัวเองบ้างการสวดมนต์การเจริญจิตภาวนาเนี่ยครับ
การเจริญพุทธมนต์หรือว่าสวดมนต์เนี่ยคนที่ได้แน่ๆก็คือคนที่สวด
ค่ะ
นะคนที่สวดได้ เจริญบทพุทธมนต์หรือว่าคาถาเป็นภาษาบาลีของพุทธเจ้า ภาษาบาลีหรือว่าบทสวดต่างๆเนี่ยเป็นบทสวดที่ทำให้คนสวด มีความสุข แล้วก็จิตไม่คิดที่จะไปพยาบาทอาฆาตใคร เพราะบทสวดทุกบทเนี่ยเป็นไปเพื่อความสร้างสันติสุข เป็นไปเพื่อความสงบ ไม่มีบทสวดใดที่ไปเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับคนให้ใครกับใครๆ เพราะฉะนั้นเวลามีงานมงคลเนี่ยก็จะมีการ สวดมนต์นิมนต์พระไปสวดมนต์ แสดงว่าการสวดมนต์หรือว่าบทสวดเนี่ยเป็นสิริเป็นมงคลกับตนเองทำให้ตนมีใจสงบ แล้วก็การไปในครั้งนี้นี่ก็ให้เตรียมตัวเตรียมใจ อย่างอื่นไม่ต้องเอาไป
ค่ะ
นะที่
เอาใจไปอย่างเดียว
สถานที่นั้นจัดเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกับเราไปเข้าเฝ้า สมเด็จพระนเรศวรทุกวันศุกร์ เพื่อให้พวกเรานั้นได้มีจิตสำนึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ให้กับพวกเรา เราก็สละเวลากันสัก วันละ1 ชั่วโมงเพื่อไปเข้าเฝ้าพระองค์แล้วก็นั่งสมาธิเจริญจิต ให้ใจเรานั้นได้สงบจุดพักสักนิดหนึ่งเป็นการพักใจ แล้วก็ จะได้เป็นมงคลกับตนเองด้วยเหมือนกันที่ท่านอาจารย์ร้อยแก้วได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้
การแต่งกายไปร่วมกิจกรรมนี้ต้องแต่งเป็นชุดไหนยังไงฮะ
ก็ไม่ได้บังคับตามอัธยาศัย ไม่ได้บังคับว่าจะต้องแต่งชุดอะไรไปใคร สามารถไปได้ก็ไป ว่างวันไหนก็ไป มีจิตศรัทธาวันไหนก็ไป จะเป็นชุดตามสถาบันก็ได้หรือใครเลิกจากงานแล้วก็ไปก็ได้มาจากที่ไหนก็ได้สามารถไปร่วมพิธีได้
ครับไม่ได้บังคับว่าจะต้องนุ่งขาวห่มขาวไปร่วมกิจกรรมนะครับชุดทำงานอะไรก็สามารถไปร่วม่สวดมนต์เจริญจิตตภาวนาได้
ค่ะ ใช นะมีแต่ตัวกับใจไปแล้วก็ได้บุญนะคะและก่อนจากกันไปค่ะให้พระอาจารย์นะคะทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่เพราะว่าจากเห็นภาพบรรยากาศแล้วการเจริญจิตภาวนาสิ่งที่เราได้มี3ส สงบ สติสมาธิตรงนี้มันดีต่อการดำรงชีวิตของเราทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันดีขึ้นตรงจุดนี้อยากให้พระอาจารย์ทิ้งแง่คิดให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ด้วยค่ะ
ก็ขอเจริญพร ในการสวดมนต์ในจังหวัดพิษณุโลกเราเนี่ยโดยเฉพาะที่วัดหลวงพ่อพุทธชินราช ก็จะมีญาติโยมไปสวดมนต์กันตอนเย็นนะฮะทุกวันแล้วก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ แสดงให้เห็นว่าการสวดมนต์นั้น ก็ทำให้จิตใจเรามีความสงบ จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่าใคร ในขณะมีจิตขุ่นมัว ไปโกรธใครมาไปเคืองใครมาไม่พอใจอะไรแต่ถ้าเกิดว่าได้สวดมนต์ก็จะทำให้ใจเราเย็นลงเย็นลง แล้วก็สามารถที่จะคิดทบทวนสิ่งที่ดีหรือไม่ดีต่างๆแล้วก็จะได้นำมาประพฤติปฏิบัติใหม่ การสวดมนต์ก็ถือว่าเป็นอย่างหนึ่งในองค์ประกอบของบุญเรียกว่าภาวนา ภาวนาที่ว่าเป็นบุญกิริยาวัตถุ ให้ทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนา ทำให้คือการอบรมใจของเรานั่นเอง นะจาก เรียกว่ากิเลสที่มันเข้ามาบางคนก็มีกิเลสมากกิเลสน้อย ก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปสวดมนต์ประจำเนี่ยเราก็จะทำให้มีจิตสงบมีสมาธิในการทำงาน แล้วก็มีสติในการที่จะ ใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงในชีวิตประจำวันของเรา นะเพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพรนะผู้ที่มีความเคารพรักศรัทธา ในสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บูรพกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นี้ทุกวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มก็ไปร่วมกิจกรรมกัน
ครับแล้วอย่างนี้ที่การทำวัดเย็นที่วัดใหญ่นี้ยังมีไหมฮะวันศุกร์เพราะปกติมีทุกวัน
ก็ มีปกติ
อ๋อ
จะมีตรงนี้ควบคู่ไปด้วย
วันศุกร์ที่ทางวัดหลวงพ่อก็จะ เสร็จประมาณ 6:30 น.
อ๋อ
แล้วก็สามารถไปต่อกันที่พระราชวังจันทร์ได้
ครับผมยังไงก็เชิญชวนท่านผู้ชมด้วยนะครับร่วมกิจกรรมในโครงการลูกหลานสารสามัคคีสร้างความดีบุรพชนนะฮะสวดมนต์ชำระใจน้อมถวายองค์พระนเรศวรกตัญญูเชิดชูบูชาคุณแผ่นดินนี่คือชื่อโครงการนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะทุกทีจะพูดว่าสุขหรรษาต่อไปเปลี่ยนใหม่เป็นสุขสวดมนต์ค่ะ
ครับผม
วันศุกร์ไปสวดมนต์กันจะได้บุญได้กุศลนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพระอาจารย์แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ร้อยแก้วด้วยนะคะ
นมัสการคุณเจ้าครับ ขอบพระคุณครับ
ที่ให้เกียรติกับรายการค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับก็